พวกฉันจึงมาร้องเพลงปลุกปลอบหัวใจคนแดง ท่ามกลางความขัดแย้งที่ชัดเจน ในเพลงนี้แทนความหมายถึงใครจะมองไม่เห็น เราสัญญาจะเป็นเพื่อนร่วมทาง
สวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยครับ ในนามของกลุ่มศิลปินเพลงไพร่ครับ ได้กำหนดการว่าเราจะ ช่วยเหลือเยียวยาเพื่อนพี่น้องชาวใต้ของเราที่ประสบกับภัยน้ำท่วมครับ หลังจากน้ำลดแล้วเนี่ยเราก็จะช่วยเหลือเยียวยาเขาโดยการ หาเงินนะครับ โดยการชวนพี่น้อง ร่วมบริจาคนะครับ จัดให้มีคอนเสิร์ตขึ้นในวันศุกร์ที่ 22 เมษายนครับที่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น 6 นะครับ งานจะเริ่มตั้งแต่ บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ ถ่ายทอดสดวันนั้นนะครับ ในงานนี้ฟรีคอนเสิร์ตนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ เพื่อจะร่วมกันบริจาคกันนะครับ รายได้ทั้งหมด ส่งมอบให้กับอาจารย์สมพรรักหวาน ซึ่งจะเอาไปแจกจ่ายให้พี่น้องเราที่ประสบภัยน้ำท่วมครับ พบกับศิลปินมากมายครับ บุญเติมสุวรรณสิริอูเสรีชน แปะบางสนาน ชายอิสระชน แก้วมะคันไฟอ้อมกพัสดีนะครับ และก็ซันจิโร่นักร้องนปชมากมายครับ และก็พิเศษสุดพบกับ ท่านสสจตุพรพรหมพันธ์ครับมาร้องเพลงเพื่อจะเชิญชวนพี่น้องร่วมบริจาคในวันนั้นด้วยนะครับ อย่าลืมครับวันศุกร์ที่ 22 เมษายนครับ เจอกันที่อิมพีเรียลลาดพร้าวครับ ช่วยกันนะครับ